เสียงลมพัดหวิวในยามค่ำคืน กับกลิ่นดินชื้นที่ลอยฟุ้งในอากาศ ชาวบ้านรุ่นเก่ามักบอกเสมอว่า อย่าเดินผ่านป่าช้าเก่าในคืนเดือนดับ เพราะในที่ที่เงียบสงัดที่สุด มักมีเสียงบางอย่างที่ไม่ควรได้ยิน เสียงคร่ำครวญของหญิงสาวที่ดังก้องแทรกมากับสายลม และนี่คือเรื่องเล่าของผีตายทั้งกลม วิญญาณอาฆาตที่เกิดจากหญิงที่ตายพร้อมลูกในท้อง พลังอาฆาตนั้นหนักหนาสาหัส จนไม่สามารถไปผุดไปเกิด วิญญาณยังคงวนเวียนอยู่ในที่ซึ่งเธอต้องดับดิ้น และป่าช้าแห่งนี้คือสถานที่นั้น เรื่องราวเริ่มขึ้นในคืนที่ครูบรรจงพานิดาและเดชออกสำรวจป่าช้าโบราณนอกหมู่บ้าน เขาต้องการหาหลักฐานทางโบราณคดี แต่ชาวบ้านกลับห้ามเด็ดขาด โดยเฉพาะยายเพียรที่พูดเสียงสั่นว่า อย่าเข้าไปเลยลูกเอ้ย ตรงนั้นมันมีคนตายทั้งกลม ดุดยิ่งกว่าผีตัวไหน แต่ความอยากรู้อยากเห็นกลับชนะ ทั้งสามจึงถือไฟฉายและเครื่องบันทึกเสียง ก้าวเข้าสู่ป่าช้าในคืนเดือนดับ พวกเขาเดินผ่านสุสานไม้เก่า หลุมศพทรุดโทรมจนเห็นไม้กางเขนผุพัง กลิ่นดินเปียกโชยแรงราวกับเพิ่งมีศพใหม่ถูกฝัง เสียงนกแสกกรีดร้องดังมาแต่ยอดไม้ ทุกก้าวที่ย่างไป ยิ่งหน่วงหนัก หัวใจเหมือนถูกกดด้วยความกลัวที่อธิบายไม่ได้ ทันใดนั้น เสียงระฆังเก่าๆดังขึ้นเบาๆจากในเงามืด แม้ที่แห่งนั้นไม่มีศาลาหรือวัดใดๆใกล้เคียง นิดาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้คร่ำครวญ เธอหันมองไปรอบๆ แต่ไม่มีใครนอกจากต้นไม้กับเงาไฟฉาย ทันใดนั้น ร่างของหญิงสาวในชุดไทยเก่าๆ ท้องโต เหมือนใกล้คลอด ปรากฏตรงหน้าหลุมศพหนึ่ง ผิวซีดเสียว ตาแดงก่ำ ร้องไห้เสียงแหลมสะท้านหัวใจ เดชยังหัวเราะคิดว่าเป็นแค่ภาพหลอน แต่แล้วร่างนั้นกลับหันหน้ามาเผยให้เห็นดวงตากลวงโบ น้ำตาดำไหลอาบแก้ม เสียงทารกร้องไห้สะท้อนทั่วป่าช้า คล้ายดังก้องอยู่ในท้องของหญิงผู้นั้น ครูบรรจงรีบสวดมนต์ แต่เสียงกลับติดขัด นิดารู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบมาจับแขน เสียงกระซิบเบาๆดังที่ข้างหูว่า คืนลูกให้ข้า คืนลูกให้ข้า นิดากรีดร้องสุดเสียง ไฟฉายในมือตกลงพื้น แสงกระพริบสว่างวูบวาบ เผยให้เห็นเงาคนท้องหลายเงา ยืนรายล้อมรอบพวกเขา เดชที่ไม่เชื่อเรื่องผีถึงกับล้มลงคุกเข่า เมื่อร่างหญิงท้องคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ทุกที ปากของเธออ้ากว้างผิดรูป เสียงกรีดร้องดังออกมาไม่หยุด ราวกับหญิงและเด็กนับร้อยร้องประสานกัน เสียงนั้นดังจนต้นไม้สั่นสะเทือน ยายเพียรที่ตามมาช่วย รีบสวดมนต์บทเฉพาะคาถาอาตานาติยะ พร้อมโปรยดินจากเจดีย์เก่าใส่ร่างนั้น ทันใดนั้น ร่างหญิงสาวค่อยๆ มอดไหม้เป็นเถ้าดำ หายไปพร้อมเสียงทารกร้องแหลมสุดท้าย รุ่งเช้า ทั้งสามคนออกมาจากป่าช้าอย่างหมดแรง ยายเพียรบอกว่า เธอผูกเวรไว้เพราะตายทั้งกลม โดยไร้คนทำพิธีศพที่ถูกต้อง วิญญาณจึงหลงวนเวียนอยู่ตลอดกาล และจะไม่สงบจนกว่าจะมีผู้ทำบุญอุทิศให้ นิดาสัญญาว่าจะทำบุญทุกปีให้ดวงวิญญาณนั้น ส่วนเดชตั้งแต่นั้นมาไม่เคยกล้าพูดว่าไม่เชื่อเรื่องผีอีกเลย
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ